สวัสดีครับมื้อนี้ผมช่างอั๋นครับสายล่าหากินหมาน กา หลังเขาพรรษาเนาะครับเนาะว่าที่เอา ตอกมาสั่นหนู ก็ที่ออกมาล่าหนูลองมาเนาะครับว่าอยากกินหนูว่ามันสิได้บ่ ก็คือมันช่วงนี้มันก็ เขาขึ้นค่าศอกแล้วนะครับเพิ่นว่านเขาว่านหยังเรียบร้อยแล้ว มันก็วิ่งหมองสั่นมันก็สิมาหาสั่นน้ำอุ้มน้ำหยัง ไปเรื่อยๆแล้วครับทีนี้ครับลองติดตามมั้งนะครับเนาะมื้อนี้ผมจะใส่เป็นตอกโทนครับ ครับผมลองติดตามมั้งครับผมจะพาไปครับผม บัดนี้เฮาก็ได้มาหอดไม้นะครับเนาะ นี่ครับปืนผาคู่ใจของผมครับตอกโทนครับ ครับมาลองมั้งเลยครับผม นำผมมาครับผมจะพาไปสั่น ครับลองมังบาไปที่ใดบ่เนาะครับเนาะ
โห สองตัว
หนูมา3ตัวเลย สั่นตอกยิงหนูครับ ช่างอั๋นสายล่าหากินหมานครับ ช่วงนี้ก็เขาพรรษานะครับเนาะหนู2ตัวครับทีเดียว หนูมา3ตัวครับผมตัวได้2ตัว นะครับ ใส่เป็น ตอกโทนนะครับนี่ ใส่เป็นตอกโทนครับออกมาล่าล่องมังครับไหมครับ หลังเขาพรรษา เราจะกินหนูท่านออกมากอะ ได้2ตัวครับตอนหนูมา3ตัวครับผมหันนี่ ผมเอาลูกผามาแค่2ลูกนะครับได้แค่2ตัว ครับฝากผลงานแล้วนะครับผมนะครับตอก ตัวใดสนใจก็ทักทายกันมาได้ครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ติดต่อไว้ครับใต้ล่างคลิป ครับผมซ้ำนี่นะครับ